Shit went off. They come up just as soon as it started blowing. Yo, it's love my city, got love for my people. But when I put on, no one do this shit for me though. Get that money up, now your boy got it.
จัดรถตู้เวนจูรี่มาให้อีกหนึ่งคันค่ะพี่ๆค่ะบอกเลยคันนี้ได้เป็นสีดำหล่อมากๆนะคะคันนี้เป็นปี 2018 ค่ะพี่ๆไม่ว่าจะเอาไป รับส่งนักท่องเที่ยวนะคะ รับส่งนักเรียนบอกเลยครบจบในคันนี้เพราะคันนี้ได้เป็นตัววีนะคะ ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะพี่ๆค่ะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะน้องแป้งรบกวนกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้น้องแป้งด้วยเดี๋ยวน้องแป้งจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ ไปชมโกดังรถของเรากันนะ แต่วันนี้ขอมารีวิวคันนี้กันก่อนเลยค่ะสำหรับพี่ๆคนใดที่กำลังตามหาเวนจูรี่อยู่นะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ บอกเลยคันนี้ครบชุดไม่ว่าจะเป็นปุ่ม push start นะคะ ชุดแต่งรอบคันไฟหน้าลูกแก้วมีมาให้นะคะ กล้องมองหลังพี่ๆค่ะมีมาให้ครบหมดเลย และในส่วนของตัวเบาะได้เป็นเบาะนวดไฟฟ้าด้วยนะคะ ประตูเปิดได้ถึง2ทิศทางด้วยกัน เดี๋ยวจะพาไปชมทั้งภายนอกภายในนะคะรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวพาไปชมทุกจุดเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะพี่ๆสำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็น Toyota Venturi 3.0 V ค่ะ เป็นปี 2018 นะคะ คันนี้ราคาเดี๋ยวแป้งไปบอกท้ายคลิปนะขออุบไปก่อนนะคะ มาค่ะไปกันต่อดีกว่าสำหรับในส่วนของตัวรถได้เป็นสีดำหล่อๆเลยค่ะพี่ๆค่ะนี่กระจังหน้าได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะและในส่วนของไฟหน้านะคะพี่ค่ะได้เป็นไฟหน้าฮาโลเจนมาพร้อมกับไฟลูกแก้ว2ดวงแบบนี้เลยค่ะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะคะพี่ๆค่ะไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะ สภาพตัวรถสวยเดิมมากๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะไมล์แท้เดิมแน่นอน 100% ค่ะ ไม่มีตัดต่อสวมสร้างหรือว่าติดแก๊สเนาะสำหรับฝาครอบกระจกนะคะ ก็ได้เป็นโครเมียมแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ ในส่วนของตัวล้อ ได้เป็นล้อแม็กอลอยเดิมโรงงานนะคะ ยางก็ยางเป็นโยโกฮาม่านะ เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นค่ะพี่ๆค่ะเอาแบบดอกยางเน้นๆใช้งานได้ยาวๆนะคะสำหรับมือจับคันนี้ได้เป็นมือจับโครเมียมนะคะ แล้วก็มี smart keyless ให้ด้วย เปิดไปชมภายในกันค่ะ ภายในตกแต่งด้วยโทนสีดำนะคะ กระจกแท้เดิมค่ะพี่ๆที่วางแก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ ที่ใส่เอกสารนะก็มีมาให้เช่นกันสำหรับตัวโครงสร้างรถนะคะ หัวน็อตก็คือ สีเดียวกับตัวรถค่ะ ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับนะคะ สภาพยางเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะพี่ๆแล้วมาชมในส่วนของเม็ดอาร์คกันบ้าง แน่นมากพี่ๆค่ะเม็ดอาร์คก็รูกลมเรียงโตสวยงามนะคะ ด้านหน้าก็นี่เลยนะคะลักษณะจะเป็นอย่างนี้สวยเดิมทุกจุดนะคะนี่ให้ดูหัวน็อตอีกสักจุดหนึ่งนะคะ ถัดมานะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมภายในกันบ้างนะคันนี้ก็ได้เป็นมือจับโครเมียมเช่นกันนะคะ ประตูเลื่อนของเขาก็ได้เป็นประตูไฟฟ้านะคะนี่เปิดมาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากหัวน็อตกันก่อนนะคะพี่ค่ะสำหรับหัวน็อตเนาะก็สีเดียวกับตัวรถค่ะ ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับนะคะ ทุกอย่างใหม่หมดนะคะพี่อ่ะให้ดูเม็ดอาร์คกันก่อนนะคะ เม็ดอาร์ครูกลมเรียงตัวสวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะหัวน็อตถัดมานะคะ นี่เลยนะ นี่เลยนะคะ หัวน็อตสีเดียวกับตัวรถน้องไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับนะคะ นี่มีไฟที่ทางขึ้นให้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะแล้วไล่มาแต่ละจุดนะนี่หัวน็อตสีเดียวกับตัวรถ นะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย พี่ๆค่ะรถเป็นปี 2018 นะ ให้ดูโครงสร้างแต่ละจุดนะ นี่เลยนะคะ ก็คือสภาพเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะพี่ๆค่ะและในส่วนภายในของเขานะคะ เดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้ก่อนดีนะสำหรับเบาะนะคะพี่ๆค่ะสำหรับเบาะของผู้โดยสารและฝั่งคนขับนะก็มีกระเป๋าจิงโจ้ให้ถึง2ตำแหน่งกันเลยนะคะ เครื่องมือแม่แรงจะอยู่ทางด้านนั้นนะคะพี่ค่ะและในส่วนของตัวเบาะก็จะได้เป็น 432 นะคะพี่นี่ได้เป็น 432 แบบนี้เลยนะคะ ก็ได้เป็นเบาะหุ้มหนังเนาะก็มีนี่ พนักพิงวางแขนให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต เปิดมาปั๊บไม่ใช่เปิดสิผลักไปปั๊บนะคะพี่ค่ะก็จะมีกระเป๋าจิงโจ้ให้ด้วยนะคะสายเบลต์มีมาให้ทุกที่นั่งนะคะ คันนี้ปูด้วยพรมกระดุมนะคะ ทั้งคันเลยค่ะพี่ๆค่ะด้านบนเพดานนะคะ ก็สะอาดมากๆนะคะเพดานก็ได้เป็นสีเบจเนาะ ก็มีในส่วนของแอร์หลุมให้พร้อมเลยนะคะ หน้าจอตรงกลางก็มีมาให้ด้วยนะคะ พี่ๆค่ะมาเดี๋ยวเราแป้งพาไปชม ด้านหลังกันต่อเลยนะคะคันนี้นี่ปิดแล้วก็จะนี่จะอยู่แบบนี้เลย สวยนะคะ สีดำเป็นสีที่หายากมากนะคะ ปกติแล้วของเราที่จะเข้ามาเนาะที่เราซื้อมาก็จะมีแค่สีขาวนะคะ รอบนี้มีสีดำมาให้ด้วยค่ะพี่ๆค่ะ มานะคะสำหรับชุดแต่งด้านหลังมีอะไรบ้างเอ่ยนี่เลยค่ะสปอยเลอร์นะคะ ก็มีมาให้สเกิร์ตมีให้รอบคันเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ นี่ กล้องมองหลังให้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ชมด้านหลังกันดีกว่าค่ะพี่ๆสำหรับด้านหลังนะคะ ในส่วนของตัวเบาะด้านหลังเนาะที่เป็นสี่แถวแบบนี้นะคะ สามารถพับเก็บได้ นะคะ ช่องด้านล่างก็สามารถใส่ของสัมภาระได้เลยนะ ให้ดูโครงสร้างกันต่อนะคะสำหรับหัวนน็อต นะคะพี่ๆค่ะก็สีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ สภาพสวยเดิมทุกจุดเลย พี่ๆสามารถเข้ามาดูรถได้นะรถจอดอยู่ที่เสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินนะคะขับผ่านมาก็สามารถแวะชมรถกันก่อนได้เลยนะคะพี่ๆ อยากดูจุดไหนเพิ่มเติมสามารถแจ้งน้องแป้งได้นะคะน้องแป้งให้ชมทุกจุดเลย นะคะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวไปชมอีกฝั่งหนึ่งดีกว่านี่เดี๋ยวเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งนะ นี่เลยนะคะ ประตูเปิดไฟฟ้านะคะ ทั้งสองบานเลยค่ะพี่ๆนี่ส่วนฝั่งทางด้านนี้นะคะพี่ๆค่ะ ในส่วนของตัวเบาะเนาะก็ ปรับได้ถึง80องศาด้วยกันนะคะ พี่ๆจะหันทางด้านไหนเอ่ย แล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยนะคะนี่อะ แล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยนะคะ ตัวเบาะสามารถปรับหมุนได้นะ ถึง180องศากันเลยทีเดียว อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือเบาะนวดนั่นเองนะคะ ถ้าแต่ตัวนี้ก็คือเบาะจะนวดออโต้ให้นะคะพี่ๆค่ะ สำหรับพี่คนใดเนาะที่ไม่เมื่อยนะคะ นี่สะดวกมากนะคะ บอกเลยคันนี้จบในคันเดียวนะคะ ครอบครัว ที่ สมาชิกนะคะ 5-6 ท่านขึ้นไปนะคะ นี่รับคันนี้ไปได้เนาะหรือจะเอาไปรับส่งนักท่องเที่ยวก็ได้ รับส่งนักเรียนก็ได้ได้ทั้งหมดเลยนะคะพี่ๆค่ะ นี่เครื่องมือแม่แรงอะไรต่างๆนะคะ อยู่ทางด้านนี้เลยนะอ่ะ ไปกันต่อดีกว่านะคะ นี่ได้เป็นมือจับ smart keyless นะคะ ไปดูภายในกันบ้างนะคะ เปิดมาปั๊บเหมือนกันเลยค่ะพี่ๆกระจกปรับไฟฟ้าเนาะที่วางแก้วน้ำขวดน้ำที่ใส่เอกสารมีมาให้ครบนะคะลำโพงก็มีให้ครบจบหมดเลยนะคะปุ่ม push start พี่ๆค่ะมีมาให้นะนี่ปุ่ม push start นะคะ อันนี้ก็คือ เปิดประตูออโต้นะคะ อันนี้ทางด้านขวานะ อันนี้ทางด้านซ้ายนะคะ เดี๋ยวน้องแป้งสาธิตให้ดูเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนั่งข้างในก่อนนะคะพี่ค่ะแล้วเดี๋ยวน้องแป้งสาธิตให้ดู มาค่ะพี่ๆอ่ะ สตาร์ทแล้วนะคะนี่ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้ดูพวงมาลัยก่อนนะคะคันนี้ก็ได้เป็นพวงมาลัย power นะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของเลขไมล์คันนี้ก็จะอยู่ที่ 142,382 กิโลเมตรนะคะพี่ๆค่ะถัดมาในส่วนของหน้าจอนะคะคันนี้ได้เป็นหน้าจอ touch screen นะคะ สามารถ touch ได้ปกติเลย นะคะพี่นี่ภาษาทงภาษาไทยนะคะอ่ะมีได้หลายภาษาเลยนะคะ ได้เป็นหน้าจอ touch screen นะคะ พี่ๆค่ะโอ้โหเยอะมากนะคะ เยอะมากนะคะ อยากลุกเล่นอันไหนก็คือสามารถจิ้มกันได้เลยเนาะ ช่องใส่ของนะคะ มีมาให้พี่ๆค่ะถึง2ช่องก็เลยช่องใหญ่ช่องเล็ก นะคะ ระบบแอร์นะคะคันนี้ได้เป็นแอร์ manual เนาะเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ช่องเล็กช่องจิ๋วเนาะสามารถใส่ของได้ Power Outlet มีมาให้นะคะพี่ๆค่ะสำหรับคอนโซลรถก็จะได้เป็นสีดำนะคะ เล่นขอบด้วยสีบรอนซ์สวยๆนั่นเองเนาะ สำหรับพนักพิงนะคะ ด้านข้างเนาะพนักวางพิงวางแขนนะคะ ก็สามารถใส่ของได้เช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเอกสารนะคะ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ถึง2ตำแหน่งกันเลยนะคะ ฝั่งผู้โดยสารก็เช่นกันเนาะก็สามารถใส่ของได้นะคะ แถมของเรานะคะพี่ค่ะยังมีค้อนทุบกระจกให้ด้วยนะคะ มีค้อนทุบกระจกนะคะ แล้วก็มีถังดับเพลิงจิ๋วให้พร้อมเลยนะ มีในส่วนของ ทางออกฉุกเฉินให้ถึง2ตำแหน่งกันเลยนะคะพี่ๆไม่ต้องกลัวนะว่าไม่ปลอดภัยปลอดภัยแน่นอนนะคะ นี่ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ก็ได้เป็นเบาะหุ้มหนังสีดำนะคะ พี่ๆค่ะก็สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย เพดานนะคะ ก็ได้เป็นสีเบจเนาะระบบไฟคันนี้ได้เป็นไฟ warm light นะคะพี่ๆค่ะอ่ะเปิดมาปั๊บที่บังแดดมีมาให้ นะคะ นี่แล้วก็มีกระจกให้ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆคนใดที่กำลังตามหาเวนจูรี่อยู่นะวันนี้น้องแป้งจัดมาให้แล้วนะคะ และได้เป็นสีดำด้วย เพราะฉะนั้นชอบคันไหนก็รีบจับรีบจองกันเข้ามาได้เลย ไปกันต่อค่ะพี่ๆค่ะสำหรับห้องเครื่องนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้เลย เดี๋ยวเริ่มจากที่แผ่นเพจกันก่อนเลยนะคะ ก็แท้เดิมเนาะนี่โมเดลเครื่องนะคะ ก็มีมาให้ก็สามารถตรวจสอบได้เช่นกันนะคะ หม้อแบตต่างๆนะคะ พี่ๆค่ะรอยแต้มสีเดิมๆจากโรงงานนะคะ สีม่วงสีชมพูเนาะสีส้มนะคะ มีมาให้ครบเลย หรือว่าพี่ๆค่ะ ของเราเนี่ยน้องแป้งบอกก่อนนะว่ามีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ แล้วก็มีการตรวจเช็คให้อีก 30 รายการเลยนะคะ พี่ๆช่างเขาเตรียมความพร้อมให้ลูกค้านะคะ ก่อนที่ลูกค้านำรถจากทางร้านเราไปเพราะฉะนั้นพี่ๆไม่ต้องกังวลเลยนะเรามีปัญหาสามารถพาเข้าศูนย์บริการได้เลยค่ะ เรามีศูนย์บริการรองรับลูกค้า ไม่ได้ขายแล้วทิ้งนะคะ พี่ๆขาขายแล้วดูแลทุกเคสเลย นะคะรถมีปัญหาก็สามารถพาเข้าศูนย์ได้เนาะดูแลตลอดอายุการใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะซื้อรถจากทางนั้นเราไปเป็น 10 ปี หรือ 20 ปีก็ยังฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นชอบแบบไหนก็สามารถจับจองกันเข้ามาได้นะคะพี่ๆค่ะอ่ะ มามีใครสงสัยในส่วนตรงไหนก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ เสรีไทยของเรามีถึง 3 สาขาค่ะ สาขาใหญ่อยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีหนองจอกนะคะ สาขาที่ 2 อยู่ทางไปสนามบินเยื้องกับมหาวิทยาลัยตาปีเก่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ และสาขาที่ 3 อยู่ที่สี่แยกไฟแดงตาปานทางเข้าโรงเรียนภูธร8นะคะ สะดวกพื้นที่ไหนสามารถแวะเวียนเข้ามาดูรถได้เนาะเปิดให้บริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เปิดเวลา 8.30 นาฬิกาถึง 17.30 นาฬิกานะคะ เพราะฉะนั้นพี่ๆค่ะอยากได้คันไหนอยากดูคันไหนสามารถเข้ามาจับจองกันก่อนได้เลยนะ ขายทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ ตั้งแต่เก๋งเล็กอีโคค่ะ เก๋งขนาดกลางซีดานนะคะ รถครอบครัวก็ขายเช่นกันนะคะ รถตู้นะคะพี่ๆค่ะ หรือว่าจะเป็นรถเชิงพาณิชย์เราก็ขายให้นะคะ เพราะฉะนั้นอยากได้แบบไหนก็สามารถแจ้งกันเข้ามาได้เลย นะคะอ่ะมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมอีกไหมคะ นอกจากนี้แล้วพี่ๆค่ะน้องแป้งขอแจ้งเบื้องต้นนะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ พี่ๆคนใดที่ซื้อรถกับน้องแป้งนะคะน้องแป้งให้ขับฟรี 90 วันเนาะแล้วก็มีส่วนลดให้สูงสุดถึง 50,000 บาทค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษก็มีมาให้เช่นกันนะคะ มีนะคะ ในส่วนของเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีค่ะขัดเคลือบสีใหม่ฟรีให้ทั้งคันนะคะ แล้วก็มีบัตร SRT Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานให้ด้วยนะคะศูนย์บริการเราก็มีให้นะคะ ดูแลลูกค้าตลอดเลยเนาะไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อรถได้นะคะเพราะเราขายออนไลน์ทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นรีบจับรีบจองกันเข้ามานะคะ พี่ๆค่ะบอกเลยว่าสีดำสวยมาก นะคะ ของแต่งมีให้ครบทั้งหมดเลยนะคะสปอยเลอร์สเกิร์ตกล้องมองหลังก็มีมาให้เช่นกันนะคะ อยากได้แบบไหนอยากดูแบบไหนแจ้งน้องแป้งกันเข้ามาได้เลยนะ อ่ะนี่ สำหรับบริการนะคะฉุกเฉินบนท้องถนนน้องแป้งก็มีให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหมดหรือกุญแจไว้ในรถนะคะยางอะไหล่มีปัญหาหรือแบตเตอรี่เสื่อม ก็สามารถเรียกรถยกรถสไลด์ได้นะคะโดยประเทศไทยเป็นเวลา 24 ชั่วโมงเลยอ่ะให้เรียกรถยกรถสไลด์ 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยนะคะ สามารถทำได้เช่นกันนะคะพี่ๆค่ะเพราะฉะนั้นชอบแบบไหนรุ่นไหนยังไงก็สามารถแจ้งน้องแป้งเข้ามาได้เลย โทรหาน้องแป้งโดยตรงได้เลยค่ะ 085-576-6250 นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะ 085-576-6250 ค่ะพี่ๆค่ะ โตโยต้าเวนจูรี่นะคะ 3.0V นะคะ คันนี้เป็นปี 2018 เลขไมล์140,000นะคะ ราคาอยู่ที่ 849,000 เท่านั้นนะคะ สนใจก็โทรหาน้องแป้งโดยตรงได้เลย หรืออยากติดตามช่องทางอื่นของน้องแป้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านแดงบ้านฟ้าเพจบ้านฟ้าหรือว่าต่อๆพี่ๆ search เข้ามาน้องแป้งเสรีไทยรถสวยนะคะน้องแป้งอัปเดตให้ทุกวันเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่าคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นรีบติดต่อกันเข้ามานะคะพี่ๆค่ะสำหรับวันนี้น้องแป้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วไปลุ้นกันนะว่าคลิปหน้าน้องแป้งจะมารีวิวคันไหนให้พี่ๆชมกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ สวัสดีค่ะ